แบ้ตกใจแล้วสิ โอเคนะทุกคนวันนี้เราก็จะมานะเนี่ยวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับอาวุธที่ใช้ยากที่สุดในเกม Chicken Gun นะ ซึ่งอาวุธอันนั้นก็คือ ชูริเคนใช่ดาวกระจายที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยแหละ บอกได้คำเดียวคือใช้โคตรยากอะ่ะ หรือว่าจะเรียกว่าดาวกระมันจะเรียกว่าเป็นปืนหรือว่าของขว้างกันได้เนี่ย คือทุกคนเรียกว่าอะไรกัน ช่วยบอกคอมเมนต์กันได้นะ ผมจะได้เรียกตาม ซึ่งก็เป็นอาวุธที่ใช้ยากราคา 300 แต่ damage แม่งโคตรแรง แล้วทำไมตรง damage นี่มันเขียนคำว่าศูนย์วะ ซึ่งบอกตามตรงเลยนะครับว่ามันโหดมากๆ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวในโหมดปกติให้ดูนะ มันโหดก็จริงแต่ว่ามันใช้ยากอะเอาอันนี้ออกด้วย โอเค นี่ โอ้ยกระตุกกระตุก เออนี่คือไอเทมใหม่เดี๋ยวผมมารีวิวที่หลัง เออแล้วนี่ นั่นไงศัตรูนี่ไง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  damage มันแรงมากเลยเนี่ย แถมนะความแถมรัศมี damage มันเป็น AOE อ่ะหรือว่าง่ายคือรัศมีวงกว้างแหละ นี่แป๊บเดียวได้4 kill แล้ว แต่ว่าแนะนำนะให้ใช้ใกล้ๆ ถ้าเกิดใช้ไกลๆมันก็จะ ถ้าเกิดใช้ไกลๆมันก็จะไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่นะ คืออาวุธดาวกระจายสำหรับผมมันแปลกสุดแล้วแหละ คือมันแบบเฮ้ยคือมันต้องรอให้ดาวกระจายไปโดนตัวศัตรูหรือไม่ก็โดนกำแพงสถานที่ศัตรูอยู่ใกล้ๆนะจุดที่ในดาวกระจายโดนกำแพงอะนะ ซึ่งบอกเลยนะครับว่ามันแรงมาก แต่ว่า คือมันแรงก็จริงอะมันแรงก็จริงแต่ว่าแต่มันใช้ยากอะใช้ยากที่สุดในเกมอะยากไหนยิ่งกว่าปืนแถมปืนพกอีก คือปืนพกมันก็แค่กดซอยรัวๆเอง แถมยิงได้ระยะไกลแบบสุด ยิงได้ไกลจนเนี่ยเท่า sniper อะแต่ว่าไอ้เจ้าเนี่ย คือมันกระจายด้วยไง มันกระจายด้วยก็เลยไม่ค่อยโดนเยอะสักเท่าไหร่ คืออ่ะเอ้าค้างเอ้าเฮ้ยตายอีกแล้ว โอ้โหเขาเรียกว่าการพลีชีพสินะ เนี่ย เห็นไหม คือยิงไม่ค่อยโดนเพื่อเอานี่เพื่อนเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง นั่นไง เนี่ยยิงไม่โดนเลย ขนาด RPG นี่ยังเกือบโดนเลยเออแต่ damage ไม่โคตรเลยอะสามารถสวน RPG ได้เลยเนี่ย และอีกอย่างนึงคือไอ้ปืน RPG ที่เมื่อกี้นี้ที่เห็นเพื่อนผมถือไหม ใช่นั่นแหละ คือมันแบบมันเป็นเหมือน RPG เลเซอร์ที่ย้อมแมวอะเอาเก็บจบละ เออก็รีวิวแค่นี้แหละ ตอบ ซึ่งบอกได้คำเดียวคือมันใช้ยาก ไม่เหมาะกับมือใหม่อย่างรุนแรง เดี๋ยวมารีวิวในโหมดนะดวลกันแล้วกัน โอเค เริ่มต้นมาก็ อีเก๋ โอ้ my god fuck เขาถือ เฮ้ย คนนี้ก็เป็นนินจาคุคังงี้เหมือนกันเหรอเนี่ย เฮ้ย นินจานารูโตะนารูโตะเฮ้ย นารูโตะเฮ้ย เอา โอเค ซึ่งก็เดินไป ซึ่งอาวุธอันเนี้ยมันเหมาะใช้ในที่แคบๆเหมือน RPG เอ้า เพื่อนตายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เดินไป โอ้ยโอ้ยตกใจ อ๋อ